เพิ่มเติมเนี่ยขอโทษครับขอโทษครับ
ค่ะ ค่ะเรียนท่านกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพทุกท่านนะคะก็ต้องขอบพระคุณวุฒิสภามากเรียกว่าการมาชี้แจงผลงานในวันนี้ถึงแม้จะชี้แจงล้าหลังไปตั้งแต่ปีหกหกแต่ก็เป็นความการชี้แจงแล้วก็ได้กำลังใจจากท่านสมาชิกวุฒิสภาแห่งนี้เป็นอย่างยิ่งนะฮะเราถือเป็นกำลังใจอย่างยิ่งแล้วเราก็คิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราน่าจะมีความร่วมมือกันได้แล้วก็จะดีมากถ้าท่านวุฒิสภาร่วมไม้ร่วมมือกับเราเพราะว่าการเอาเปรียบผู้บริโภคในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เป็นการเอาเปรียบตามกฎหมายกำหนดเพราะฉะนั้นท่านวุฒิสภาทุกท่านนะฮะณที่นี้ก็คือท่านผู้ที่มีอำนาจในการกลั่นกรองกฎหมายนะเราก็หวังอย่างยิ่งว่าการกลั่นกรองกฎหมายของท่านเนี่ยจะสามารถลดการเอาเปรียบผู้บริโภคได้เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยอย่างที่ท่านอิทธิบูลพูดนะฮะการทำสัญญาเรื่องระบบผูกขาดเนี่ยมันเป็นการทำสัญญาที่ยกอำนาจรัฐไปให้เอกชนครอบครองอย่างเช่นราคาพลังงานนะเขียนกฎหมายกันไปเขียนกันมาจนรัฐไม่สามารถกำหนดราคาพลังงานได้เลยเอกชนเป็นคนกำหนดขึ้นได้อย่างเดียวลงไม่ได้เวลาขึ้นก็อ้างว่าขึ้นตามราคาตลาดโลกเวลาลงไม่รู้ว่าลงตามตลาดไหนไม่ลงนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนั่นคืออำนาจของรัฐซึ่งกฎหมายไปยกให้เอกชนซึ่งตรงนี้เนี่ยฉันคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่วุฒิสภาช่วยเราได้และอีกหน้าที่หนึ่งที่สำคัญของวุฒิสภาคือท่านมีอำนาจสูงสุดในการกลั่นกรองคนที่จะเข้าไปดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระอย่างเช่นกสทชนะฮะกสทชสัญญากับเราว่าจะมี เอ็ม อี เอ็ม เอส นะ alert เตือนภัยจนน้ำท่วมบ้านลอยไปติดผนังบ้านจนตายไปแล้วยังไม่ได้รับการเตือนอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือบุคคลที่ได้รับคัดสรรไปจากวุฒิสภาเพราะฉะนั้นเราหวังอย่างยิ่งถ้าเราร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีเราคิดว่าเราจะช่วยกันทำให้สังคมเกิดความเป็นธรรมกับทุกภาคส่วนได้เราคิดว่าวุฒิสภามีความสำคัญยิ่งเราเป็นองค์กรเล็กๆองค์กรหนึ่งนะไม่ใช่หน่วยงานของรัฐได้งบประมาณจิ๊บจ้อยแต่เราก็พยายามทำเต็มความสามารถแล้วเราเชื่อว่าวุฒิสภาที่นั่งอยู่ที่นี่เนี่ยก็จะมีความร่วมไม้ร่วมมือนะฮะออกกฎหมายที่มันเป็นธรรมต่อทุกคนมีคนบอกว่าอย่าไปพูดอีกนะในวุฒิสภาว่าไม่มีใครเอาเปรียบผู้บริโภคได้ถ้านโยบายรัฐไม่เอื้อไม่พูดไม่ได้ฮะเพราะทุกวันนี้นโยบายยังเอื้อในการเอาเปรียบประชาชนอยู่ขอบคุณมากค่ะ